ต้อมกินลำมาแล้วค่ะ ก่อนไปซื้อของที่แจ่มฟ้าไปดูแม่ปลูกมะนาวกันค่ะ แม่แอบปลูกมะนาวเองแล้วนะคะทุกคนเหลืออีกหนึ่งต้น อันนี้เป็นไร้เม็ด อันนี้เป็นแป้น แป้นอะไรอย่างมะม่วงแม่ชื่อมันอะแป้นเม็ดน้อยอะ
อันนี้ดินมันอยู่
อันนี้เป็นไร้เม็ดอันนั้นกับต้นมะนาวนี่เนี่ย
เป็นมะนาวนะแก
มะนาวเล็ก
นี่บ้าน นี่มะนาวของแม่
มะนาวหวาน อันนี้เป็นชะอม ผักชะอม ผักกระยอดกระถิน ชะอมไร้หนามก็มี
ต้นมันน้อยอยู่
ลูกนั่นมะยมกะ
อาจจะมาโยน ต้นมันใหญ่แล้วกัน
มะนาว อันที่มีหน่วยแม่ปลูกหลังกะ
อืม อันนี้ก็มีแล้วไหน
มี
เออมันมี
มีหน่วยอันหลาวุ่น ไปเอาดินที่สวนมา ปลูกไปสี่ต้นวันนี้ ปลูกไว้หลังบ้านสองต้นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นไร้เม็ด แล้วก็อันนี้แป้นพิจิตรนะคะ มะนาวแพงดีนัก ปลูกกินเองเลยค่ะทุกคน เอาทิชชู่สอง เอายี่ห้อไหน เอสเอ็ก แม่ว่าแม่เสือ อันนั้นเป็นปลวกนะ
มดไม่ถูก
อ๋อ นมไส้ไข่ หกแพ็ค เจ็ดแพ็ค ขนมไหว้ไข่ นั่นน่ากิน เป็นหอมแล้วก็ดันฝุ่น สองอย่างเอารสดีไม่มีผงชูรสเนาะแล้วก็พริกไทยไหน ไข่ไทยชีส ซื้อยาสีฟันกันต่อค่ะ เดนทิสเต้
ซื้อของอีกหลายอย่างค่ะ น้ำปลา น้ำมันหอย ต้อมถ่ายไม่ทันค่ะ
รอแล้วกันกับคนเดียวกัน ยังยังยังบอกเปิดเตื้อ สิ้นเดือนกะเหมือนสิ้นใจกะ
สิ้นเดือนเหรอต้นเดือน
ต้นเดือน เออ